ที่ไปออกตากแดดอย่างเงี้ยเนี่ยกังวลเรื่องปัญหาผิวพรรณไหม
โอ้กังวลมากเพราะว่าบางทีเราไปต่างจังหวัดนี่เนี่ยใช่แดดเปรี้ยงก็คือต้องต้องทาครีมแล้วก็ทาเป็นกันแดดตลอดอย่างเงี้ยค่ะ
อ่านั่นน่ะสิ แดดเปรี้ยงๆนะคุณพี่
อืมโอเคมันก็แบบว่ากลัวอีกว่าแบบฝ้ากระอะไรจะขึ้นหรือเปล่า
กลัวมาก
อืม
อายุยี่สิบกว่านี่กลัวมากเลยค่ะ
ครับครับ
อืม
ปะ
แล้วทำไมครับ
ฝากฝากไว้ที่ใคร
ทำไมพี่หมอทำได้ครับพี่ก๊อฟทำได้ทำไม
พี่ก็แบบงงเออ
หมายความว่าไงครับ
ก็จะกลัวมากเพราะว่าผู้หญิงนี่ถ้ามันเป็นฝ้าแล้วเป็นแล้วเป็นเลยนะ
ครับ
ครับ
อ๋อ
เป็นแล้วเป็นเลยเอาไม่อยู่คือต้องรักษาอย่าให้เป็นดีกว่าค่ะ
ครับป้องกันไว้ก่อนดีกว่า
ใช่ป้องกันไว้ก่อนดี
ใช่
อ่า
กว่า
ผมว่านะครับง่ายๆเลยพี่ปุ้ยต่อไปนี้นะครับตัวนี้ครับดี
ฮะ
มีไหมคะคุณหมอค่ะ
สกิน นี่ครับดีสกิน
นี่
ว้าว
สวยๆอย่างเงี้ยนะครับคือตัวนี้เนี่ยครับตอนเช้าหลังล้างหน้าเสร็จนะครับอ่ะทดสอบครับ
ค่ะ
นี่
ใสๆปุ๊บอย่างนี้
เป็นเซรั่ม
โอ้
นะครับเซ
นะครับ
อ๋อเป็นเซรั่ม
รั่ม ในน้ำใสๆนะครับทาแป๊บเดียวซึมละตัวนี้นะครับ
อันนี้นี่คือกันแดดด้วยปะ
ไม่ไม่เอ่อเซรั่มนี่ห้ามผสมกันแดดนะครับเพราะว่าทำให้คนแพ้ได้แต่
อ๋อ
ฮะ
ว่าเราทาตัวนี้เสร็จแล้วตอนเช้าเราจะไปทำงานข้างนอกไปตากแดดเราทากันแดดทับอีกที
อืมอืมอืม
อืม
ตัวนี้เนี่ยมีสารประกอบของอัลฟาบูตินที่ทำให้ผิวขาวด้วย
อืม
วิตามินซีที่ทำให้ผิวขาวด้วย
ครับ
แล้วก็ยังมีตัวต้านอนุมูลอิสระตัวลบรอยย่นแล้วก็ตัวป้องกันการเกิดสิวอีกเพราะฉะนั้นตัวนี้ตัวเดียวแล้วก็ตอนเช้าก็ตบกับ
ตบอย่าตบใครครับพี่ครับตบอะไรครับใจเย็น
ฮะ
ทากันแดดทับอีกที
อย่าไปทำร้ายร่างกายใคร
ไม่ตบอ่ะ
อ๋อตอนเช้ากันแดด
อ๋อ
ส่วนตอนกลางคืนนะฮะถ้าเกิดสมมติว่าเรากลับมาอาบน้ำล้างหน้าเสร็จก็
ทาอีกที
ครับ
ทาตัวนี้ตัวเดียวแล้วก็เข้านอนได้เลย
อ่า
ก็ไม่ต้องยุ่งยากไม่ต้องหลายขั้นตอนแล้วทีนี้
สะดวกมากครับพี่ปุ้ยจริงๆฮะ
แล้วก็ซึม
ป้องกันการเกิดฝ้าได้เลยหรือใครที่เป็นอยู่ก็จะลดรอยดำได้ด้วยในตัว
อุ้ยตายดีจังเลยค่ะขวดเดียวอยู่เลย
ขวดเดียวเลย
ขวดเดียวอยู่
กลางคืน
อยู่เลย
เลยครับจริง
อ๋อ
สะดวกมากครับคุณพี่คือเนี่ยผู้ชายอย่างจอมยุ่งก็ขี้เกียจเด็กขี้เกียจไงไม่ชอบทาอะไรหลายอย่าง
<laughs> ก็ใช้ อ่า เหมาะเลยนะเหมาะเพราะว่าไม่ต้อง
กว่าจะรับกว่าจะนอนกว่าโอ้ยขอเถอะขวดเดียวพอเจอปุ๊บสบายเลยจริงๆเออดีมากๆฮะ
อ๋อ
ไม่ต้องยุ่งยากไม่ต้องหลายขั้นตอนลืมการเลเซอร์ไปเลยเพราะว่าใช้ตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยสรรพคุณเนี่ยด้วยความที่เป็นนาโนเป็นน้ำใสมัน
ครับ
มันซึมเร็วมากเลยนะ
ซึมง่ายซึมเร็ว
อ่า
อันนี้เรื่องจริงเลยนะใช่
เนี่ยแห้งไปแล้วนะ
ซึมเข้าไปเลยโอเคเลยค่ะไม่เหนียวเนืดหนะเนาะ
ซึมแล้วเนี่ยเออครับก็จะไม่มีกลิ่นด้วยเพราะฉะนั้นโอกาสแพ้นี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยครับ
อืม
นี่
ก็ของดีๆนี่ก็ก็เลยต้องมาบอกต่อนะครับ
โอ้โห